Hi dude สวัสดี เราจะไม่อยากเป็นภาระของเพื่อน เราจะสุ่มเอา เว็บอันนี้แล้วกัน No! อ่ะ เอาอันนี้แล้วกัน เยอะดี โอ้โห เราจะไม่อยากเป็นไอ้หัวเถิก เราไม่อยากอีกเป็นไอ้คิ้ว คิ้วหนา เราไข่ดาว เราอยากเป็นไข่ดาว เอาจริงก็เป็นชีสก็ได้เนี่ย แต่ว่าไม่อยากเป็น ชอบหัวไข่ดาว โห อะไรวะ ก่อนนะเพื่อน โอ้ มีคนโปรเปล่าเนี่ย มีคนโปรเปล่า ฮะ มีคนโปรบอกว่าจะดี บอกว่า นี่ มันจะมีคน เราเชื่อว่าไม่ใช่เรา เราอาจจะอยู่เฉยๆ นิ่งๆ แล้วมันไม่เคยโปรเปล่าวะ บอกเธอสามคน เราก็จะโหวตตัวเองเหมือนที่เราเคยโหวตตัวเอง อ้าย หัวนรก ยังอีก ออกไปซะไอ้ impostor ใช่ปะ เย้ ใช่แล้วหนึ่ง โอ้โห โอ้ ตามอีก ไอ้ ไม่ได้เล่น เฮ้ย มึงเป็นตัววะ มึงเป็น ว้าว มึงเป็นมันไอ้ขาว พูดหลายครั้งแล้วนะ ไอ้กะทิ ไอ้หัวกะทิ เพลงไปแล้วว่าบอกโคตรบ่อยเลย เออ อะไรวะเนี่ย อ้า นั่นน่ะนะ โอเคนะครับ เราเข้าสู่โหมดธรรมดา เฮ้ย มันนะ เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ย สวัสดีคุณสามตา อ้าย อ้า อ้า กะทิ ไม่ใช่ กะทิตายไปแล้วใช่ไหมล่ะ ตายละ ไอ้ใครวะ ตายจะไม่ได้ ตึ๊กตึ๊ก นี่คือฟุตบาทอย่างที่ถูกต้อง โอ้ ไอ้วัวซะ เรายืนยันได้ว่าไอ้กะติมัน ว่าแล้ว มันร้าย มันเป็น